Wild Bandito นะคะ เข้าฟรี bet หนึ่งร้อยได้มาสองหมื่นแปดพันบาท เกือบขีดละไม่ละไม้เมื่อกี้อะคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดู ทุกคนด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็มาเจอกันกับแคทลี่อีกแล้วนะ แคทลี่เล่นเว็บ Messy Blue นะคะ เว็บนี้เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ไม่ต้องทำคืนด้วยนะ แคทลี่มีกลุ่มรวมฐานลูกค้ารวมยุทธเก่าแคทลี่นะคะ เป็นกลุ่ม Open Chat ในไลน์นะ เออยุทธแคทเออในกลุ่มมีประมาณ สามร้อย กว่าคนนะคะ แต่ละคนน่ะเวลาเขาไปปั่นเกมไหนกันมาแล้วเขาแตกเขาก็จะส่งลงบอกในกลุ่มนะคะว่า เออเกมนี้แตกนะ ตอนนี้ใครตามตามได้เลย bet นั้น bet นี้นะคะ ใครที่อยากมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยเกมแตกหรือว่าเอาไว้ปรึกษาอะไรกันก็สามารถเข้ากลุ่มแคทลี่มาได้เลยนะ ในกลุ่มแคทอยู่กันแบบครอบครัวจริง ๆนะคะ แล้วก็วันไหนที่แคทไลฟ์สดใน TikTok ใครที่เล่น TikTok เป็นประจำอยู่แล้วอยากดูแคทไลฟ์สดอยากฟังเสียงจริง ๆของแคทลี่นะคะ สามารถเข้าในกลุ่มได้เลยทุกครั้งที่แคทไลฟ์แคทจะแชร์ลิงก์ลงในกลุ่มนะคะ เออใครที่อยากตามหรือว่าอยากจะเข้ากลุ่มอยากเล่นเว็บเดียวกับแคทลี่เดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะ วันนี้แคทมาเล่น Wild Bandito นะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้เล่นนานเลย Wild Bandito เนี่ย เพราะว่าเวลาไลฟ์สดใน TikTok แคทเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีปืนนะ พอมันมีปืนแล้วมันเสี่ยงต่อการที่ช่อง TikTok แคทจะบินมากเลย แคทก็เลยเอาเป็นว่ามาเล่น Wild Bandito ลง YouTube ดีกว่าเผื่อใครจะคิดถึง Wild Bandito กันบ้างนะ Wild Bandito นะคะ ทุนวันนี้มา สองพัน บาท เดี๋ยวแคทจะไล่ bet ตั้งแต่ bet สิบไปเรื่อยๆเลยนะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ เออเดี๋ยวเปิดโบนะ เดี๋ยวเป็นเปิดโบอย่างละ สามสิบ หมุนนะคะ ไป รอดูกันนะคะว่า bet ไหนมันจะแบบว่าเข้าฟรีเกมให้นะ เมื่อก่อน Wild Bandito โคตรเป็นเกมลูกรักแคทลี่เลยนะทุกคน แต่ว่า อุ้ย เข้าฟรีเกมเฉยเลย เฮ้ย เป็นไงล่ะ bet สิบเอาเรื่องอะเนี่ย เดี๋ยวมารอดูนะคะว่า Wild Bandito เข้าฟรีเกมให้แคทลี่เท่าไหร่ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ไอ้จ่อยนี่โอ้โหโอ้โห เปิดมาก็เอาเลยเหรอ ไหลสิบต่อกับคิวไวโอ้โห โอ้โห โอ้ไม่ได้เล่นนานมันเอาเรื่องอยู่เด้อ ไม่ได้เล่นนานหมุนไปไม่กี่หมุนเข้าฟรีเกมเลยนั่นทุกคน อู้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 อ้าวอ้าว เออหูไว้โอ้โห โอ้โหสุดจัด สุดจัดบอกเลยดอกนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย bet สิบเข้าฟรีเกมนะคะ ได้มาหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาท วู้วู้วู้ วู้วู้วู้ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้เชเท เชเท ไม่ได้เล่นนานนะคะทุกคนแวะเวียนมาหา Wild Bandito วันนี้แตกให้จุกๆกันไปเลย ไอ้ยา ไอ้ยา ไปต่อไปต่อนะทุกคนอีกโหเหลืออีกตั้งห้าหมุนแน่ ตอนนี้กำไรเราแบบว่าจุกๆเลยนะคะ เพราะว่าเข้าฟรีเกมนะโอ้โหสวยสวยสวยพันหก สวยเลยทุกคน อีกสามหมุนมาจะถึงสองพันไหม เชดเชดสุดยอด โหเข้าฟรีเกมตั้งแต่ไม้แรกๆเลยนะคะทุกคน เอ้ยทุนสองพันตอนนี้เราบวกมาพันแปดแล้วนะ เอออีกสองหมุนอีกสองหมุน ถึงเปล่าสองพันน่ะ โอ้โหย โอ้โหย โอ้โหถึงสองพันว่ะทุกคน ถึงสองพันว่ะ bet สิบ Wild Bandito เข้าฟรีเกมได้สองพันสองนะคะ สวยสวย มันเข้าฟรีแล้วอย่าลด bet นะคะ มันเข้าฟรีแล้วอย่าลด bet เดี๋ยวแคทเพิ่มเลย bet สามสิบไปต่อเลยสามสิบหมุน ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้โหโอ้โหไหลนอกโคตรสวย ไหลนอกโคตรสวย โอ้โห อุ้ยสะอึก <laughs> ขออภัยด้วยนะทุกคนเมื่อกี้สะอึก สุดยอด อุ้ยไหลนอกได้ big win นะคะ bet สามสิบได้มาอีกเจ็ดร้อยนะ อ่า ไปต่อไปต่อไปต่อ เออ เดี๋ยวมารอดูนะคะว่า bet สามสิบจะเข้าฟรีเกมไหม ถ้าเราไล่ไปจนแบบว่าสุดขอบที่เราจะแบบตั้ง bet ไว้แล้วอะถ้า bet ไหนเข้าฟรีเกมเราอย่าลืมจดด้วยนะคะ เราจะได้กลับไปปั่น bet นั้นยาวๆนะ เดี๋ยว bet สิบเมื่อกี้เข้าฟรีเกมนะ แล้วก็ bet สามสิบตอนนี้ไหลนอกนะคะ bet สิบแคทไม่ได้ big win เลยนะ แต่ว่าได้เข้าฟรีเกม ส่วน bet สามสิบแคทได้ big win มารอบที่สองแล้วนะทุกคน เออ รู้สึกเหมือนว่า bet ที่ไหลนอกดีๆ มันไม่น่าจะเข้าฟรีให้แคทนะ เดี๋ยวรออีกสิบแปดหมุนนะคะทุกคนว่ามันจะเข้าไหมอ่ะ เออเออ เออเออไหล โอ้ ชมนิดชมหน่อยไม่ได้เลย ชมปุ๊บมันก็ไม่ไหลให้แคทเลยนะทุกคน อู้กีตาร์ช่องหนึ่งไม่ไม่มีนะ โอ้ bet สามสิบไม่เข้าฟรีเกมว่ะทุกคน เดี๋ยวแคทจะต้องต่อสู้กับมันอีกนะคะ แคทอาจจะต้องต่อสู้กับมันอีก โอเค ไป เดี๋ยวเราขยับ bet ขึ้นไปนะคะ ต่อไป bet สี่สิบนะ อีกสามสิบหมุน อย่าหมุนทิ้งก็พอขอแค่นั้นแหละ ทุนสองพันตอนนี้เราบวกมาห้าพันเก้า ห้าพันแปดแล้วนะทุกคน โอ้ ได้ big win อีกแล้ว ได้ big win อีกแล้ว สวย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  ไปต่อไปต่อไปต่อ ตอนนี้นะ bet ที่เข้าฟรีตอนนี้จะมี bet สิบ bet เดียวนะ bet สามสิบไหลนอกได้แล้วก็ bet สี่สิบไหลนอกได้ big win มานะคะ ไปไปจะถึง bet ร้อยไหมเนี่ยวันนี้ จะถึง bet ร้อยไหมอ่ะ จะถึง bet ร้อยไหมอ่ะ โอ้โหโอ้โหสองตัว โอ้โหอีกตัวหนึ่งไม่เอาเพื่อนมาด้วยแล้ว ไม่เอาเพื่อนมาให้ครบสามตัวเลยนะพี่ชาย โบ๊ะโบ๊ะโอ้ยโอ้ย โอ้ bet สี่สิบไม่ได้เรื่องเลยว่ะทุกคน bet สี่สิบเล่นไม่ได้นะคะ bet สี่สิบเล่นไม่ได้ ไหลนอก big win ก็ได้มาแค่เก้าร้อยโอ้อีกแล้ว scatter สองตัวมาทำเพื่อ ไม้ครบโอ้โหโอ้โหดอกนี้ อุ้ยไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้โห วายมาตั้งสี่ตัวนึกว่าจะได้ super mega win นะคะทุกคน เฉยอ่ะ โอ้ อะอย่างนี้ อะอย่างนี้ bet สี่สิบบ่ได้เลยนะ bet สี่สิบบ่ได้เลยนะ โอ้ ไหลแบบมันมันไหลหลอกตาทุกคน ห้าสิบหรอ ห้าสิบไม่เอาแล้วร้อยไปเลยทุกคนสามสิบหมุนไป สามสิบหมุนเลยสามสิบหมุนเลย สู้อ่ะแคทมันนักสู้อ่ะมาดิ มาดิไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกมาดิ มาดิ ถ้า bet ร้อยเข้าฟรีนี่น่าจะหอมปากหอมคอเลยนะทุกคน ไหลต่อไหลต่อไป ก็คือไหลนอกมาได้อีกพันหนึ่งนะคะ ทุนสองพันตอนนี้เรามีเจ็ดพันแล้วนะเดินหน้าเล่น bet ร้อยอู้ scatter สองตัวใหญ่แม่ย้อย อะไรเนี่ยโอ้โหย อือหืออือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหไหลทิ้ง โอ้โหไหลทิ้งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไหลทิ้ง อย่าไหลทิ้งแบบนี้ อย่าไหลทิ้งแบบนี้ไปสามสิบหมุน เฮ้ย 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 scatter โอ้ scatter อีกตัวหนึ่งมึงไม่มาว่ะ scatter อีกตัวหนึ่งมึงไม่มาว่ะไอ้เหี้ยเจ เฮ้ยทำไม bet ร้อยไหลทิ้งเนี่ย เหลือห้าพันแล้วนะจากเจ็ดพันน่ะ เฮ้ยทำไม bet ร้อยไหลทิ้งงี้ล่ะ โอ้แค่ต้องสู้แค่ต้องสู้เราเดินหน้า bet ร้อยมาขนาดนี้แล้วอ่ะทุกคน เราจะมายอมตอนนี้มันไม่ทันแล้วเปล่า อุ้ย อุ้ย ขนหัวลุกเลย เอาให้เอาดีๆนะ เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห ห้าสิบหมุนดิถ้าไม่ไหลนี่ห้าพันเจ็ดนี่สวบเลยนะ โอ้โหเหลือสี่พันแล้วทุกคนทุนสองพันวันนี้จากตอนแรกที่บวก เฮ้ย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  เฮ้ยไม่เอาดิ เฮ้ยเหลือสามพันแล้วเฮ้ยไหลนอกให้หน่อย อุ้ยเฮียจะขีดแล้ว โอ้โห สู่ขีดได้เลยนะเนี่ย เชี่ยสองพัน เหลือแปดร้อยค่อยหยุดนะคะทุกคน เฮ้ยพันหกเจ็ดเก้เจ็ดเก้นาทีชีวิต นาทีชีวิต ชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยไหลนอกต่อชีวิต โอ้รอบนี้ไหลนอกได้มาหนึ่งพันต่อชีวิตไปอีกนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามันนักสู้ปะวะ เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆเด้อ โอ้โห scatter สองตัวนุ้ยมาให้ครบเลยวะ แคทว่าเดี๋ยวมันต้องเข้านะคะเดี๋ยวแคทลองกดมือดีกว่ารอมันหมดหมุนก่อน เชย แคทว่าแคทลองกดมือนะคะทุกคนเราเหลือสองพันละเรายังคงเดินหน้า bet ร้อยไปต่อนะ โอ้ยเหลือพันหกพันหกพันหก ใจไม่ดีเลย โอ้ยเหลือพันหนึ่งร้อยแล้วทุกคน ชะตาชีวิตแคทลี่ เชย เชยเอ้ย เชยกู bet ร้อยเข้าฟรีเกมจนได้กดมือโอ้โห ทำไมไม่กดมือตั้งแต่ตอนเหลือสี่พันแรกวะแคทลี่ โอ้โหเกือบสู่ขีดอะทุกคน เกือบสู่ขีดอะ โอ้โห โอ้ โอ้หัวใจจะวายขอยาดมที โอ้โห โอ้ย มันตั้งนานหมดเรี่ยวหมดแรงว่ะทุกคน แม่งโคตรลุ้นน่ะ แม่งโคตรลุ้นน่ะ นึกว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่แบบโคตรเกลือซะละ แม่งเข้าฟรี bet ร้อยจนได้ สวยเลยเดินหน้าต่อครับ กลับฟื้นคืนชีพมาสามพันเก้าแล้วนะโอ้โหโอ้โห โคตรสวยมาดิ มาดิ มาดิบวกอีกสิบสองหมุนหมุนกันให้หน้าตั้งกันไปเลย หมุนกันให้หน้าตั้งไปเลยรอบนี้ โอ้โห โอ้โหเต็มแผงคาราเบลไปเลย โอ้โห โอ้โห เบิร์ดคำซิว่าว สุดยอด โอ้โหนี่แหละนะผลตอบแทนของคนที่อดทนและสู้มาหน้าบากบั่นกับ bet หนึ่งร้อย โอ้โห โอ้โห โอ้โหหมื่นเจ็ดเช็ดแค่ไม่คุ้มตรงไหนเอาปากกามาวงดิ ไม่คุ้มตรงไหนเอาปากกามาวงดิทุกคน เข้าฟรีเราได้ฟรีในฟรีมาอีกอะโอ้โหหมุนกันให้หน้าตั้งกันไปข้างเลยนะ bet หนึ่งร้อยเข้าฟรีเกมนะคะได้มาหนึ่งหมื่นแปดพันบาท โอ้โหทุนสองพันนะคะทุกคนทุนสองพัน Wild Bandito ถอนหมื่นเก้าไปเลยดิโอ้โหสองหมื่นไปต่อไปต่ออีกสิบหมุนน่ะสามหมื่นต้องยังต่ำแล้วเปล่า สามหมื่นต้องมาแล้วนะจุดจุดนี้ โอ้โหเกือบได้ฟรีในฟรีในฟรี ไหลต่อเจมาโบ๊ะไปดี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  โอ้โหสองหมื่นเก้าโคตรเฟี้ยว เชี่ยโคตรจุก โคตรจุกบอกเลย โอ้โห Wild Bandito นะคะ เข้าฟรี bet หนึ่งร้อยได้มาสองหมื่นแปดพันบาท เกือบขีดละไม่ละไม้เมื่อกี้อะ สุดยอดเลยนะทุกคนใครอยากตามตามได้เลยนะคะ โคตรนาทีชีวิตเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอตัวไปถอนก่อนแล้วนะ ทุกคนอย่าลืมนะ ใครอยากจะตามมาตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ